ในกรณีถ่านรีโมทแบตเตอรี่อ่อน หมายถึงว่าแบตเตอรี่ของรีโมท Honda Smart Key ทุกรุ่นนะครับ ถ้าสัญญาณเตือนไฟกระพริบ5ครั้งลักษณะนี้ดูนะครับ 1 2 3 4 5แสดงว่าแบตเตอรี่ของรีโมทคุณแบตเตอรี่อ่อนต้องหาเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ รีโมทแบบนี้ ถ้าถ่านหมดจะทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบผมเซลล์หนุ่มจะมาแนะนำในเรื่องของการเปลี่ยนถ่านรีโมทด้วยตัวเองง่ายๆ ไม่ต้องพึ่งช่างเลยนะครับ ไปดูกัน มีคนสอบถามเข้ามาเยอะว่าพี่หนุ่มแบตเตอรี่ Honda Smart Key ของ Honda เนี่ยถ้าแบตมันอ่อนมันจะหาซื้อได้ที่ไหนครับนี่นะฮะ7-Eleven นะครับ 50 กว่าบาท55 บาทเบอร์ตรงนะฮะวิธีการเปลี่ยนนะครับถ้ามีเหรียญ5เหรียญบาทนะครับนี่ ใส่ลงไปตรงช่องนี้นะครับ บิด ปั๊บง่ายๆเลย นะฮะออกมาปุ๊บจะเจอถ่านนะครับแผงวงจรตัวนี้นะครับวางไว้แล้วก็จะเจอถ่านก็ใช้นิ้วหรืออะไรก็ได้ที่ปลายแหลมนะครับแงะถ่านออกมาครับ เสร็จแล้วอันนี้เบอร์นะครับเบอร์นี่ ไปที่เซเว่นนะครับต้องดูเบอร์นี่ฮะ เบอร์มันมีอยู่แล้วครับ V3 อ่ะของใหม่ครับแกะออกมาเลยครับ เบอร์ต้องตรงนะฮะก็ V3 นะครับ Panasonic นะครับง่ายๆเลย เซเว่นนะฮะมีทุกที่มานะครับอันนี้ถ่านใหม่นะครับผม นี่ถ่านใหม่นะครับอ่ะ เบอร์ตรงนะฮะอันนี้ถ่านใหม่นะอันนี้เบอร์เก่านะฮะตรงกันอันนี้อันใหม่นะใส่เข้าไปเลยครับ ง่ายๆเลย หันหน้ากลมๆขึ้นนะฮะไม่ใช่หันหน้ากลมๆลงนะหันหน้าขึ้นแบบนี้ นะครับก็คือหน้ากลมหน้าแบนเนี่ยมันจะขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็ประกบเข้าไปง่ายๆเลย แค่นี้เป็นอันว่าเสร็จนะครับ เดี๋ยวดู เรียบร้อยนี่เป็นเทคนิคนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหนุ่มคลิปบันเทิง